วัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผม ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ ผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกวุฒิสภา และประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการกีฬามวย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้าขอให้พี่น้องชาวนนทบุรีและประชาชนชาวไทย ขอให้มีความสุข และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ที่ท่านเคารพและนับถือช่วยอำนวยชัยและปกปักคุ้มครองให้ท่านมีความสุขความเจริญตลอดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ และในช่วงนี้มีการระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ก็ขอให้พี่น้องชาวนนทบุรีและประชาชนชาวไทย เราจะผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้โปรดตระหนักถึงพิษภัยของโควิด ขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลในการที่จะปกป้องและช่วยผ่านพ้นภัยพิบัติโควิดครั้งนี้ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะผ่านวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปด้วยกัน และสุดท้ายนี้ด้วยรักและห่วงใยจากดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ สวัสดีครับ